สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำ สำหรับใครที่ไม่สะดวกออกมาที่ร้านนวดหรือเพราะโควิดนะคะหรือว่าร้านปิดอะไรอย่างนี้สำหรับอันนี้ก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่ปวดสลักเพชรนะคะก็จะมาแนะนำว่า เรามีวิธีคลายยังไงนะคะมาดูกันเลยเริ่มแรกนะคะท่าแรกก็คือเราก็ พับเข่านะคะมาอีกด้านนึงอย่างนี้นะคะแล้วก็เอาข้อเท้าไว้อีกเข่าด้านนึงค่อยๆเหยียดขาสมมติขาเริ่มจากขาซ้ายก่อนนะคะแล้วเราก็เหยียดขาขวา เหยียดลงไปสุดเลยค่ะแล้วเราก็ประมาณนี้นะคะพับขาข้างบนไว้แล้วก็ค่อยๆเอ็นโน้มตัวลงมาข้างล่างอย่างนี้นะคะ ก้มให้สุดเลยค่ะมันก็จะรู้สึกตึงตึงค่ะตรงสลักเพชรตรงจุดของเราพอดีนะคะ ก็ ทำอย่างนี้ประมาณทิ้งไว้สัก15นับ1ถึง15หรือ30ก็ได้นะคะหรือค้างไว้จนกว่าเราจะคลายนะคะก็ทำประมาณนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5แล้วก็ค่อยๆเอาศอก ค้ำตัวของเราขึ้นมานะคะแล้วก็ อีกข้างนะคะ แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ เอาข้อเท้าไว้ตรงหัวเข่าเราแล้วค่อยๆเอ็นโน้มตัวมาข้างหน้าขาอีกข้างหนึ่งเหยียดตรงนะคะประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะเราก็ค่อยๆโน้มตัวมาข้างหน้าให้สุดนะคะแล้วก็ ลงเลย ตึงมากมันจะรู้สึกตึงตรง หลังขาสลักเพชรลงไปนะคะ ไม่ค่อย มากลับคืนมา แล้วก็มาดูอีกท่านึงนะคะอีกข้างก็ นั่งตอนแรกเราก็วอร์มก่อนค่ะ ข้อเท้าอย่างนี้ แล้วก็ เหมือนขัดสมาธิค่ะเอา เท้ามาอีกข้างหนึ่งให้ข้อเท้าตรงหัวเข่าของแต่ละด้านนะคะ ประมาณนี้ มันก็จะตึงตึงมากเลยสำหรับใครที่แบบตึงๆนะคะเอาศอกค้ำไว้ ก็นั่งประมาณนี้นะคะ นับ1ถึง15หรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ1 2 3 4ระหว่างที่นับเราก็โยกแขน ค้ำอีกข้างโยกได้ค่ะโยกให้มันตึง สลับกันนะคะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ก็คลาย สำหรับใครที่แบบมันไม่ค่อยตึงมากแนะนำค่อยเอาศอกหรือเอ็นตัวลงมาข้างหน้าตอนนี้คือตึงมากไม่ได้ไม่สามารถทำได้ทำได้แค่ประมาณนี้ คือตึงตึงแล้วนะคะแล้วก็สลับด้าน ก่อนจะสลับข้างแล้วก็วอร์มก่อน แล้วก็สลับกันทำเหมือนเดิมนะคะเหมือนเราขัดสมาธิ เอา เราโดดเข่าอีกข้างหนึ่งโอ้ข้างนี้ตึงมาก เหมือนเดิมนะคะ หรือใครที่แบบสามารถทนได้ สามารถเอนลงไปเอาหัวชนพื้นได้เลยนะคะแต่นี่ทำได้แค่นี้ ลองไปทำดูนะคะมันช่วยได้เยอะเลย สำหรับวันนี้ก็ จะมาแนะนำท่าสลักเพชรนะคะลองไปทำดูนะคะมันจะคลายขึ้นกว่าเดิมมากเลย